ไป
ทักทายไปเมื่อเช้าแล้วค่ะ
เออ
เออ
ไม่หลุด character แล้ว
คำซามิดา
เดบิวต์แล้วอ่ะ
อาสลังงี
ซุปตาไม่พูดเกาหลีเลยสวยเลยเหรอลูก
โอ้พูดไทยดีกว่า
เออ
โอ้ ยังพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยอืมอืม
เออพูดได้ครับ
ไปสามสองหนึ่ง
น้ำปิงงงแล้วน้ำปิงงงแล้ว
เก่งน้ำปิงวันนี้มาทำอะไรกับ
น้ำปิงสอน
จีคิวครับ
ครับผมก็วันนี้มาเอ่อรับรางวัล
อืม
อ่าจาก จี คิว ครับใช่รางวัล Rising Star ครับ
โอ้ดาวรุ่งเลย
ครับผม
ในเรื่องแง่ของผลงานกระแสเราหรืออะไร
ครับผมใช่ก็ขอบคุณทาง จี คิว มากๆครับที่ที่เอ็นดูเก่งฮะแล้วก็แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าให้การชื่นชมในในตัวเราในผลงานของเรา
อืม
แล้วก็อ่าดีใจที่อ่าได้รับรางวัลนี้
อืม
เพราะว่าปีก่อนเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดี
อืม
กับเจฟใช่ปีนี้ก็ผมก็มารับรางวัลก็ดีใจมาก
น้ำปิงล่ะครับ
วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เก่งครับเพราะว่าทาง จี คิว ก็เอิ่มขอมาเองเลยว่าอยากให้เรามาอยู่ใน
อืม
moment สำคัญของของพี่ของเราในวันนี้ครับก็ก็เลยเคลียร์คิวเคลียร์ตารางทุกอย่างเลยเพื่อให้มาวันนี้ได้ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในคนที่จะร่วม celebrate ไปกับเขาอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็เชื่อว่าผลงานของเขาที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่มีร่วมกับเราแล้วก็ผลงานเดี่ยวของเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมที่เขาตั้งใจมาตลอดทั้งปี
อ่า
แล้วก็เหมาะสมกับรางวัล Rising Star มากๆ
มีคำพูดอะไรที่จะบอกเขาไหมคะภูมิใจในตัวเขา
จริงๆบอกมาตลอดอยู่แล้วครับว่าว่าภูมิใจ
ไม่แต่บอกวันนี้ได้นะ
เออ พี่ไม่ได้นี่นะคะ
เออพี่ๆเขาไม่ได้ไม่ได้ยินด้วยนะ
ก็
เออ
ภูมิใจในตัวพี่เก่งครับเสมอมาแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของ KengNamping ที่มาด้วยกัน วันนี้เราก็เลยอยากมาแสดงความยินดีด้วยกัน แล้วก็เลยอยากบอกว่าที่ทำทุกวันนี้นี่คือแบบว่าเก่งมากแล้วนะครับ ไม่ต้องเก่งไปกว่านี้ก็ภูมิใจมาก
อืม
เออ
แล้ว
เก่งสมชื่อไหมคะน้ำปิง
แล้วใช่ เก่งเกินชื่ออีกครับ
เก่งเกิน
เพราะว่านี่เรายังไม่เห็นเขาในร่างอเล็กคิมเลย
เออ
ไม่งั้นเมื่อกี้
ถ้าได้เห็นเนี่ยจะเก่งเกินอธิบายไปอีก
อ๋อ อันนี้
อย่างเมื่อกี้น้ำปิงบอกว่าเขาเก่งเขาเก่งยังไงบ้างในสายตาเรา
อันนี้เริ่มจะไม่เชื่อ
เขาเก่งยังไงบ้างล่ะครับ ก็มีเขาเก่งหลายอย่างครับเขาก็มีอ้อนเก่งบ้าง แสดงเก่งบ้างหมายถึง
เอ่อ
acting นะครับ
acting ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีหลายอย่างที่เขาเก่งครับ ร้องเพลงก็เก่ง รู้สึกว่าพี่เราเป็นคนที่แบบว่า ครบเครื่องมากๆ แบบทุกคนที่เจอเขาก็จะบอกว่าเก่งสมชื่ออะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบ
ดูแลเราเก่งไหม
มันจริงนะอะไรเงี้ย ดูแลเก่งไหมครับ
ฮะดูแลเก่งเก่งน้ำปิง
ไม่น้ำปิงต้องดูน้ำปิงต้องดูแลเก่ง เออ
ดูแลเก่ง
แล้วเก่ง
น้ำปิงต้องดูแลเก่ง
เออดู หนูดูแลเก่งไหมลูก
เก่งดูแลเก่งเก่งดูแลได้
เออ
อ๋อ
อยากให้เขาเก่งด้านอื่นไหมคะ
แต่
มีด้านอะไรที่อยากให้เขาเก่งเป็นพิเศษไหม
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
อืม
ด้านที่เก่งกว่านี้เหรอครับ
อยากเขา up skill ด้านอะไรเพื่อเราไหมคะ
อยากให้เขา
ก็เรา
up skill ในเรื่องของความแพรวๆครับ
อ๋อ
โอ้ยเอาทุกวันนี้ไม่แพรวพราวอยู่เหรอลูก
อ๋อ ยังไม่แพ้วพราวอยู่เหรอ
ยังนะครับ ยังไม่แตะมาตรฐานของเราเพราะว่ามาตรฐานเราค่อน
ขอ
เออ
ข้างสูง
มันสูงมากสูงเกินไปสูงนี้นะ
อ่ะเราโชว์หน่อยสิลูก เก่งเราโชว์ซิว่าเราเรา
โชว์หน่อย
อ่า
ฮะ
ความแพรวๆของเรา
เออ
โทรจีบ
ความแพรวๆของเรา
จีบ
จริงๆถ้าพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะ อาจจะทำไม่ได้ไปเน้นการกระทำมากกว่า
อืม
อ่า
อาทิ
อ๋อ
อาทิเช่น
อะไรนะครับ
อาทิ
การกระทำอะไรยังไงเช่น
อาทิเช่น บางที เราก็ต้อง take care เขามากขึ้นอะไรแบบนี้
อ๋อ
คือไม่สะดวกทำในที่สาธารณะว่างั้น
ก็เราดู
อะไรนะครับ
ไม่สะดวกทำในที่สาธารณะ
ผ่านสื่อไม่ได้
จริงๆก็จริงๆก็สะดวกบ้างเป็นบางโอกาส
บางไว้
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเราจะสามารถ
แต่ส่วนมากเป็นโอกาสปิด
ไม่โอกาสเปิด
ใช่
เดี๋ยวนะโอกาส
เราจะสามารถ up skill ให้น้องได้ไหมเพราะน้องบอกเราอยากให้เราแพรวๆ
ใช่ ครับ
เออเนี่ยความแพรวๆของเรา
ขึ้นพี่เก่ง
ได้เดี๋ยวเก่งไปฝึกฝนละกัน
อืม
แล้วส่วนตัว
ครับผม
เพราะอย่างเมื่อเพราะอย่างเมื่อเช้าอ่ะพี่เก่งเขาพูดว่าเขาจะทำกิริยาเนี้ยแก่คนที่รักเออน้ำ
พี่เก่ง
ครับ
ปิงได้เห็นไหมว่ากิริยาไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วคนอื่นเขาไม่เห็นแต่เขาทำให้คนที่เขารักเห็น
เห็นเยอะปะ
พูดได้ไหมครับ
ลองพูดมาเดี๋ยวพี่ตัดสินให้
ลองพูดลองพูดเดี๋ยวพี่ช่วยพิจารณา
พูดมาก่อนลองพูดมาก่อน
โอ้
เออว่าเธอชอบ
มิงว่า ที่เห็นล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ เหมือนบางทีเขา เขาจะ มีการ กางอาณาเขต มีการแบบว่าวางสายสิญจน์ของเขาผ่านการกระทำ
อืม
ยังไงยังไง
อืม
ยังไงอะ ยังไงอ่ะ
อาอาจจะประมาณนั้น
ยังไงอ่ะพี่เก่ง
แสดงความเป็นเจ้าของเหรอ
แค่มีคนเดินผ่านนะมิงก็ไขเดินผ่าน
อ่า
แล้วในในตอนนั้นใน moment นั้นเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันว่าเขาทำเพื่ออะไรหรือเราคิดว่าเอ้ยหรือว่านั่งตรงตรงขอบเก้าอี้แล้วมันเจ็บหรือเปล่าหรืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็มานั่งแล้วเราก็เลยแบบงงไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งมาเห็นคลิปแล้วแบบทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยในจังหวะที่พี่เก่งเปลี่ยนที่มานั่งกับเราเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เหมือนเขาหันไปเห็นคนเดินมาพอดี แล้วเหมือนแบบอยู่ดีๆเขาก็แบบถอยหลังมานั่งกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่ามันเหมือนซีนหนังมากคือปกติเขาเขาไม่เป็นอย่างนี้
อ๋อ อันนี้ เป็นในส่วนของความหึงหวง
อ่ะ เราต้องชี้แจงแล้วลูกว่ายังไง
ไม่ คือ ตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราเมื่อยพอดี
อ๋อตั้งนานคือไม่เมื่อยก่อนอันนี้ไม่ได้เมื่อยเลย
ครับจังหวะนั้นอ่ะเราเมื่อยพอดีฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเราก็มองหาแบบมองหาที่นั่งไม่มีอะไรแบบนี้ก็ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นก็นั่งนั่งตักน้องก็ได้
อืม
อ่าพี่
แล้วขอน้องไหมอะ
พี่ไม่ได้ติดพี่ไม่พี่ไม่ได้ติดตรงนั้นพี่ติดตรงที่ว่าเขาบอกว่าเราชอบสร้างอาณาเขตแสดงความเป็นเจ้าของเพราะ
ครับ
อืม
อะไร
เพราะผมดู จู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 สึไอเซน
อะไรวะ
อะไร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 
ว่าอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรวะ
อะไรนะ
อะไรอะไร
อะไรนะ
อะไรนะ
จูจูสึ
อะไรนะ
อีกรอบนี้
ไคเซน กางอาณาเขตไง
อ่า
ไคเซน
จะจะจะ
แปลว่าพี่เก่งยอมรับ
อะไรนะฮะ
ว่าเราเป็นช่วงกลางอาณาเขต
ว่าเราชอบ ว่าเราชอบสร้างสายสิญจน์
เออ
ไม่บางทีผมก็แค่อยากอยากลองวิชาบ้าง
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วนะ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วเพิ่งมาลอง
เดี๋ยวมีตอนพิเศษฮะ
อ๋อ
โอไมกี้
ก็เลยก็เลยต้องต้องคีปสิ่งนี้ไว้อยู่
แปลว่าตอนพิเศษคือจะมีการกางอาณาเขตมากกว่านี้
ก็ต้องรอดูครับรอดู
ซึ่งซึ่ง
อย่ามาหลอกถามนะ
ไม่ซึ่งน้ำปิงกำลังคิดว่ามันมีเหรอวะ
เออ
มันมีไหมน้ำปิงในบทที่เราอ่านมาคร่าวๆ ไอ้ที่กางอาณาเขตเนี่ย
เออ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาลองวิชาเขาอยู่
อ่าเท่าที่อ่านดูก็
มีไหม นี่
เหมือนจะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อไม่มี
ไม่มีเลยเก่ง
เหมือนจะพูดไม่ได้
ไม่น้ำน้ำไม่น้ำปิงว่าหลักๆมันมัน ไม่ต้องซีรีส์มากหรอกมันก็เป็นที่เขาเอง
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
ไม่เพราะว่าเพราะอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเวลาเขางองแงเขาจะงองแงใส่เรา อธิบายดิพี่เก่งงองแงไงเพราะเราไม่ค่อยได้เห็นเพราะบุคลิกเขาจะดูแบบว่า
มือไปเลย
คูลๆเท่ๆไอ้กระมือติดอะไรกัน
เออ
มือเป็นไรอ่ะพี่
เก่ง
อ๋อชวนนาฬิกาครับ
เก่ง
อ๋อ อ่าไม่งั้นค้างไว้ลูก
ดูนาฬิกาแก้เขินอีก
เออ อาจจะปีอธิบายความงองแงของพี่เก่งเป็นยังไง
งงแงของเขาเหรอครับก็จะเป็น feel แบบว่า ทำอะไรก็จะมีความแบบหันมาหาหันมาวอแวมาแบบว่าบ่นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าพยายามบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็
ครับ
ทำไมฟินอ่ะแม่
ผ่านไปอะไรเงี้ยครับก็ ก็เลย
แม่หน้าแดงอ่ะแม่หน้าแดงแม่เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่รักลูกแล้วเหรอ
ให้กำลังใจเขาตลอดแล้วก็ ดีใจครับที่เขามองเราเป็น เซฟโซน แล้วก็แบบว่า จริงๆไม่คิดว่าเขาจะให้สัมภาษณ์แบบนั้นเพราะว่า
อ่า
พอเราได้ฟังเราก็อืมแปลกๆเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราห่างกันพอดีเราเลยไม่ได้ ไม่ได้แน่ใจว่าเขาจะตอบสัมภาษณ์อะไรเพราะว่าเขาไปทัวร์ในใน part ของเขาไงครับแต่ว่าก็ดีใจที่เขา
อ่าแต่เขาบอกว่าเราก็ไปเฝ้าถึงห้องเต้นห้องซ้อมตรงซ้อมเต้นนะ จอยชอบไหมชอบ
มา
แม่ฟินมากเลยเธอน่ะ
แม่ฝากถามพี่สิ
ไม่ฟัง
เออ
แม่หน้าแดงเวอร์
ก่อ
เอาเป็น
แล้ว
น
ไงเราทำไมถึงไม่ซ้อมเต้นน่ะ
ไม่ละทางกลับบ้านเรามันผ่านทางนั้นพอด
เอ
ี
จริงๆเราต้องไปร้านไอ้ห้องซ้อมเต้นทุกครั้งที่ผ่านเหรอ
อ
มันผ่านบ้านเราบ่อยไงครับเราก็แวะส่งบ้างอะไร
ใกล้กัน
อ่า
บ้าง
ผ่านทุกครั้งตอนที่มีเก่งหรือว่าผ่านทุกครั้งตอนที่
ตอนที่เขามีซ้อมเราก็เลยผ่านบ้านเราเลยผ่านตรงนั้น
เดี๋ยวนะตอนที่เขาพี่ซ้อมเราก็เลยผ่าน
อ่าแล้วไปเดี๋ยว
ถ้าเขาไม่มี
แปลว่าตั้งใจผ่านนะ
แป๊บนึงน้ำพิงน้ำปิงต้องเรียบเรียงคำใหม่ลูก
เออ
ทุกครั้งที่เขาซ้อมเนี่ยบ้านเรามันจะต้องผ่านตรงนั้นครับ
อ่า
แล้วถ้าเขาไม่ซ้อมเราจะไปผ่านตรงไหนอะ
อ๋อ
เราก็ผ่านตรงอื่น
ลูก
อ๋
ได้
อ๋อก็
ก็คือตั้งใจ
อ
แสดงว่า
จะผ่านนั่นแหละ
เราตั้งใจจะผ่านไง
เออ
เออ
ก็ไปด้วยกันมันก็
ไปด้วยกัน
เอาไปด้วยกันแล้วเหรอ
ไปได้ไกลไงครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกลฮะ
อ๋อไปด้วยกัน
อ๋อทางอ๋อทางเดียวกันประหยัดน้ำมันอ่า
ประหยัดน้ำมัน
อ่าประหยัดน้ำมัน
อ่ะเป็นไงบ้างพอดูเขาเต้นแล้วเป็นไงบ้างอเล็กคิมสำหรับเราในมุมน้ำปิง
เป็นไงเป็นไงครับ
ในมุมของน้ำปิงก็จริงๆอเล็กคิมเขาเต้นดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับใช่แล้วก็
โอ้ยแล้ว KengHarit เหรอลูก
คือมันมีความ relate อยู่แล้วในในส่วนที่เขาเรียกว่า
แล้วถ้าเราเก่งอ่ะ
เขาเป็น main dance ของ Gen สามเหมือนกัน Gen สาม
อ๋อ
แล้วก็
main dance เลยเหรอ
ในคอนเสิร์ตเขมจิรา
ปลื้มเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
โอ
ใช้
ภูมิใจภูมิ่ใจภูมิใจ
เป็น main dance ใน gen สามแล้วในวงผู้ใหญ่เขาเป็นได้มาตอนนี้นะวันเนี้ย
ใช่ครับ ในวงผู้ใหญ่เขาก็ค่อนข้างเป็นแนวหน้าในการเต้น
อ่า
ลายเต้นเขามันจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
อืม
คือเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นกว่า
อ๋อโดดเด่น
เอกลักษณ์
คนอื่น
โดดเด่น
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์อะ
ไม่ซ้ำใคร
ถือว่าถือว่าโดดออกมาจากเพื่อนเลย
ความโดด
โดดออกมาจากคนอื่น
โดดออกมา
เออ
โดดออกมาจากฝูงชน
โอ
เออ
คือ
้
คือถ้าไม่ซ้ำจำไม่ได้เลย
ถ้าเป็นคนที่เต้น จำไม่ได้
เขาเรียกเขาเรียกว่า charming
อ่
ชา
นิ่ง
อ๋อจบสวยจบ
า
ชาย
สวย
ชาย charming ชาย
เบรกเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไก่ไปนี้
charming ชาย
เออ
อ่าโอเคโอเค
ยังไงวันวันวันรอบเพจจะไปด้วยกันไหม
ชวนเขาย่างชวนเขาไปดูยัง
ก็รอเขาชวนอยู่
เอาไม่ชวนน้อง
ชวนสิ
อ่ะชวนชวนเรามีเรามีบัตรเรามีบัตรเรามีบัตรเราชวนก็ดี
ชวนสิ เก่งชวนสิ
พี่มีบัตรไปกับพี่ได้
อ่า เราตก
ก็
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรับเลย
อ่า
ซึ่งผ่านห้องซ้อมเต้น
ทางผ่าน ทางผ่านพอดี
เออซ้อมเต้นเสร็จแล้วฮะ
ไม่ ทางไปทางไปรอบพรีเมียร์มันจะผ่านบ้านไงครับ
อ๋อ
เอา
ผ่านพอดี
เอาผ่านน้ำบ้านเธออยู่ไหนบ้านเธออยู่ไหน
มันจะผ่านบ้าน ก็แวะได้แวะได้คนกันเองทางโดยการประห้ยัดน้ำมัน
แวะได้แวะได
อ่า
นะครับ
วันนี้เติมปุกวันนี้เติมปุกครบยังคะเพราะว่าไม่ได้เจอนาน
ขอบคุณค่ะ
เติมเติมปุ่งแล้วครับผม
มาอ่ะ
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
อาเกนน้ำปิงกล้องนี้นะครับลูก
ปิดตัดจบหน่อย
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
เขารอแล้วสองคนนู่น สิบ
โอเคค่ะ
กล้องนี้ต่อนะคะสองคนครับมาครับหนึ่งสองสาม
เออเขาให้คนละห้านาที
อ่ะขอตรงกลางด้วยนะ อ่ะน้ำปิงน้ำปิงลงมา
อ่ะแป๊บนึงค่ะกล้องพี่มีความสุขมีความสุขเอออ่ะแป๊บนึงค่ะกดผิดอ่ากดผิดอ่ารูปนึงนะคะอ่ะเปลี่ยนท่าพี่หน่อยเมื่อกี้ซ้ำกับพี่ปิ๊กเออเออทำท่าเล็กคิมสอนน้องสิเออเออ
เออ
อ่า
เออ
เออเอายังไงเอาเอายังไงกันวะ เอาเอายังไงเอากล้องพี่ลูกมองเออเอาเอายังไงวะ
อ่ะ เอากล้องพี่รถ
กูก็งงไปหมดแล้ว
เก่งน้ำปิงเก่งน้ำปิงก็นี่นะคะ เพื่อเพื่อการนี้เลย เก่ง
พี่จอยอยากตัดแล้วว่าได้หมดแล้วว่า
เอากล้องพี่นะ
ดูดิ
KengNamping จ๋ากล้องนี้นะโอเคครับ
ทำไมหูตาแดงหมดแล้วว่า ถ่ายอีกแล้วเมื่อเช้าก็ใช้กู
ตาแดงมากเลยเนาะ น้ำปิงตาแดงมากเลย
แป๊บนึง อะแกจะปีลูกเอาเอาซุ่มใหญ่เลย
ถ่ายวีโว่หน่อยลูก
อ่ะอะไรเอาวีเอาวีโวเหมือนกล้องเมื่อเช้าวีโวกล้องเมื่อเช้าเออเออมีกล้องเออเออเออเขาผ่อนยังไม่หมดแล้วลูก ไม่มองกล้องเลยเอาสองช้อน
ตรงกลางคือน้องน้ำน้ำปิงเก่งน้ำปิงก็ยังไม่ได้ขอตรงกลางช็อตหนึ่ง
อ่ะตรงกลางตรงกลางลูก
นับห้าสี่สามสอง
ยังไม่ได้ก่อน ตรงกลางนะคะ
โอเคไม่ได้
อ่ะตรงกลาง
อ่าโอเคโอเค
ขอบคุณนะครับ